ดุพี่พลอยกันนะคะ ก็คือสลาม แต่เราแกะไปแล้วตื่นเต้นค่ะวันนี้นะคะก็จะมา แกะพัสดุพี่พลอยกันนะคะ ก็คือสลาม แต่เราแกะไปแล้วตื่นเต้นก็เลยแกะไปเลยนะคะ สั่งมันเป็นสลาม นี่สวบ EMS ค่ะ เปิดเลยมานะคะ ก็จะเจอแผ่นนี้เลยค่ะ ไหว ส้มมุก1กระปุก เหลืองขุ่น1กระปุก ชมพูมุก2กระปุก ม่วงมุก1กระปุก แถม1สีใสนะคะ6กระปุกค่ะ นี่ อุ้ยพี่ก็แถมมากขอบคุณค่ะ ใจดีมากเลย นี่พอเปิดมานะคะ พี่ก็จะห่ออย่างนี้ อู้ห่อดีมาก นี่นะคะ
สีเหลืองขุ่นค่ะ สุดขุ่นนะ ชมพูมุกค่ะ สุดทรอฟี่โซดา ก็อันนี้เป็นสีใสนะคะ พี่เขาแถมมาค่ะ โห ใสเหมือนกันนะเนี่ย
ถามว่าสีม่วงมุกแล้วก็ส้มมุก แล้วก็ชมพูมุกอีกอันนึงอะไปไหน จะบอกว่าเป็นของที่เพื่อนสั่งนะคะ ก็เลย เอาไปให้เพื่อนแล้วนะคะ เนี่ยรอยหลักฐานการแกะนี่นะคะ นี่สลาม นี่นะคะก็จะเป็นสีเหลืองสีใสที่เขาแถมมา นี่ไม่เลวนะ ส่งแบบ EMS นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูมุกค่ะ ก็จะมีโห อันเล็กเหรอเนี่ย เอ้าทำไมมันไม่เท่ากัน <laughs> เห็นไหมห้ามรับประทานล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังเล่นนะคะ เหมือนกัน แต่ว่าหนูว่าอันเล็กสวยกว่าเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปอุดหนุนของพี่พลอยนะ จุ๊บปุ๊บ